ต่อไปศิลปินตัวจิ๋วจิ๋วน้องซีแกม
ครับ
เป็นไงบ้างลูกมาอยู่นี่กี่วันกี่เดือนแล้ว
มาอยู่ครบ1 ปีแล้วค่ะ
เดือนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
1 ปีเป็นไงบ้างลูกจากที่ไม่ได้มาอยู่แล้วมาอยู่ทุกวันนี้ครบ1 ปีการเงินเป็นไงบ้าง
การเงินตอนนี้ก็ดีมากๆเลยครับดีที่สุด
มีเงินเก็บเยอะไหม
เยอะครับจะถึงหลักล้านแล้วค่ะ
หลัก อู้ เท่าไหร่นะ
จะถึงหลักล้านแล้วครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
13 ปีครับ
มีเงินเก็บเท่าไหร่
จะลาแล้ว
จะล้านแล้วครับ
จะล้านแล้ว
ป้า
ถือว่าเยอะสำหรับหนูไหมลูก
เยอะครับ
คิดว่าตัวเคยคิดว่าตัวเองมีเงินเป็นล้านล้านไหมคิดว่าเคยคิดมาก่อนไหมก่อนตรงนี้
ไม่เคยครับไม่คิดเลยว่าจะมีเงินล้าน
อืม
ถ้าไม่มีครู
คุณครูเขาดูภูมิใจนะเขาดูเขามองดูลูกศิษย์เขาดูภูมิใจนะชินจังอ่ะ
ชินจังนะคะ
มีเงินเป็นล้านเงินตัวนี้จะเก็บไปทำอะไรลูกผมคิดว่า
หนูจะเอาไว้เรียนครับ เรียนต่อมหาลัย เพราะว่าอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่า เราจะมีเงินหรือเปล่าใช่
จะมีคนให้เราอีกหรือเปล่าจะมีงานจ้างเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่
มีเงินเป็นล้านถือว่าเยอะไหมหรือเยอะหรือไม่เยอะ
เยอะครับ
แต่มันก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะลูกเราก็ต้องหาอีกเนาะ ถ้าคุณจังอยากยืมมันนี้500,000หนูจะให้เยอะไหม
เอามาในฐานะแล้ว
อยากฝากอะไรอยากพูดอะไรกับ FC ไหมมีเงินเก็บเป็นล้านน่ะ
ก็อยากขอบคุณแม่ๆนะคะที่เอ็นดูหนูจนว่า <laughs> จนถึงป่านนี้นะคะ ทุกวันนี้
ขนาดนี
ใช่ครับ
้
แล้วก็ฝากแม่ๆเมตตาหนูตลอดไปนะคะ
อ่ะ ลูกศิษย์เราก็ต้องไปครูทีนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างครูชินจังเหลือกี่บาทหลังจากการบวชนะ
เฮ้ย
ขาดทุนวะ
นายไงใจท่าอะไรอะไรจะภาพไงห้อง
ขาดทุนวะ
บอกว่าก็ไม่ว่าขาดทุนเพราะว่าเป็นการทำบุญนะครับมันก็เป็นการทำบุญครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับพี่น้องงานแต่งก็สามารถแต่งได้หลายเที่ย
อืม
งานบุญก็สามารถทำได้หลายครั้งแต่ว่างานบวชมันได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเขาก็อยากให้มันดีที่สุดนะครับเงินเก็บมากก็เลยเมิดไปนะ <laughs> ก็พ่อมีอยู่ครับเพราะว่าภาระรายจ่ายแต่ละเดือนก็ค่อนข้างที่จะสูงครับทั้งพ่อทั้งแม่นำแล้วก็ส่งหลานเรียนพิเศษด้วยนะครับแล้วก็งวดรถต่างๆนานานะครับ เอาคุณว่าถามพิธีกรไหม
บอแม่กับผมเคยฟังอยู่
ครับ
ก็โอเคมีเงินเก็บไหมตอนนี้หมดยัง
ก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับมันรายจ่ายเขามันก็หลายนะครับ ครับผม
ทุกวันนี้เช่าห้องอยู่หรือมีบ้านของตัวเองหรืออยู่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ก็เช่าอยู่ครับเช่าอยู่เพราะว่าเรื่องบ้านก็ กให้พร้อมก็ดีก่อนครับให้แบบ ให้มันได้จากคืนค่ารถก้อนทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า
อ๋อมีงวดรถด้วยนะลืมไป
ใช่ครับมีงวดรถแล้วก็ต้องส่งให้พ่อให้แม่ครับแล้วก็ ส่งให้หลานนำนะครับส่งหลานเรียนพิเศษนะครับเงินเก็บไว้ก็ไว้แต่ส่งเขาเรียนต่อนั่นแหละครับ
อ่า อยากฝากถึง FC
ก็อยากขอบคุณนะครับพี่ๆแม่ๆ FC ตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้ามาอยู่กับบอสบิ๊กตั้งแต่ที่ว่า มีคำว่าคู่ชินจังขึ้นมานะครับ FC ก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงทุกวันนี้ก็อยากขอบพระคุณทุกท่านเลยจะเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับที่อยู่ มาจนถึงทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตามและให้กำลังใจก็อยากให้รักและเอ็นดูผมและก็ทุกคนเลยนะครับในศิลปิน ทั้งแดนเซอร์นะครับบุคลากรของโตเกียวมิวสิคก็อยากให้ฮักและเอ็นดูแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
อ่ะ